พามาชมแปลงผักบุ้งของพ่อนะคะ ทุกคนดูสิคะดูสิคะ <laughs> เนื่องจากพ่อไม่ได้ฉีดยานะคะ เรียกว่าไม่ใส่ยาเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นไม่ได้ฉีดยาเนาะไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยค่ะ น้องก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> อาจจะไม่สวยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แต่ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ ทุกคนนี่ก็คือแปลงผักบุ้งค่ะ ทุกคนต้นสูงประมาณนี้แล้วนะคะ คงต้องตัดยอดไปกินแล้วนะคะ น้องคงไม่โตสูงไปกว่านี้แล้วนะคะ นี่ลำต้นของน้องประมาณนี้ค่ะ ต้นน้องไม่สูงใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่นะคะ <laughs> ดูเขาก็จะมีแมลงนะคะ กัดกินใบของเขานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนไม่สวยนะคะ แต่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวรักจังต้อง ดัด <laughs> เดี๋ยวรักจังต้องตัดยอดน้องไปกินแล้วนะคะ ว้าว นี่คือแปลงผักบุ้งหนึ่งแปลงนะคะ แล้วก็มาชมแปลงผักกวางตุ้งค่ะทุกคน นี่คือผักกวางตุ้งนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยสมบูรณ์เท่าไหร่ เนื่องจากไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนั่นเอง เห็นไหมคะ ก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะคะทุกคน ใบก็จะมีแมลงมาก่อกวนนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่า <laughs> น้องก็เป็นกอที่ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวใบจะแก่แล้วแน่นอนเลย คงต้องเก็บไปกินกับน้ำพริก แล้วนะคะทุกคน เอาไปลวกกินนะคะ รักจังไม่ค่อยชอบผัดผักเท่าไหร่นะคะ แต่เอาไปกินเป็นผักแล้วกันนะคะ เอาไปต้ม เอาไปลวกนะคะ กินกับน้ำพริกก็แล้วกันเนาะ ผักกวางตุ้งของพ่อค่ะทุกคน อันนี้คือผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนแปลงนี้ผักอะไรเนาะ อันนี้ผักอะไรเนาะ ต้องถามพ่อนะคะ น้องยัง เล็กๆอยู่เลยนะคะ พ่อไม่ได้พาน้องไป ขยายแปลงเนาะ พ่อหว่านไว้ตรงนี้น้องก็มาล้อมมาแล้มแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าพ่ออาจจะไม่ได้ปรุงดิน อาจจะไม่ได้ใส่ แต่พ่อก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะ วันนั้นพ่อ ใส่ปุ๋ยเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยคอกอยู่นะ มี3แปลงนะคะ ที่เป็นแปลงใหญ่ และตรงนู้นก็เป็นแปลงเล็กๆค่ะ ทุกคนค่ะ แปลงอะไรเนาะ เหมือนน่าจะเป็นเหมือนแปลงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ผัก อะไรเนาะเขาเรียกผักอะไรผักกาดหรือเปล่าคะ ใครรู้บ้างเอ่ยผักอะไรคะ น่าจะเป็นผักกาดเนาะ ผักกาดเขียวหรือเปล่ารักจังไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยรู้จักผักสักเท่าไหร่นะคะ แต่น้องก็ยังเบบีอยู่นะคะ น้องไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ <laughs> มี3แปลงกับ4แปลงเล็กนี้นะคะ ที่พ่อ ปลูกเอาไว้นะคะ คือปลูกเอาไว้กินเองนี่แหละค่ะ ส่วน3แปลงนี้ที่พ่อทำยกแปลงเอาไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้เอาอะไรมาปลูกนะคะ ทุกคนก็ยังเป็นแปลงว่างๆอยู่เลยค่ะ ก็จะมีแค่ผักบุ้งนะคะ ที่โดดเด่นหน่อยนะคะ ที่ เดี๋ยวรักจังคงต้องเก็บยอดของน้องไปกินแล้วนะคะได้เวลารดน้ำต้นไม้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวมืดไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมืดไป รดน้ำต้นไม้ไม่ทัน ชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แสงพระอาทิตย์ตกดินทางโน้นค่ะทุกคนค่ะ สวยไหมเอ่ย อันนี้ก็จะมีน้องไก่นะคะ น้องเดียว แล้วนู่นก็น้องโอเลี้ยงนะคะ ที่รักจังเลี้ยงมาตั้งแต่เบบีนะคะ เลี้ยงแต่เด็กๆนะคะ น้องก็จะป้วนเปี้ยนอยู่ในสวนของพ่อ สวนของพ่อก็จะเป็นแปลงผักตรงนี้เนาะ ก็จะเอาสแลมกั้นล้อมรอบเอาไว้นะคะ รักจังก็ทำเป็นประตูนะคะ ทุกคนค่ะ ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งสวนผลไม้ฝั่งนี้ ตอนแรกพ่อเขาปิดตาย พ่อไม่ได้เปิด รักจังเป็นคนมาเปิดให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นประตูที่เปิดเอาไว้ประจำ อันนี้รักจังก็ทำแต่แรกแล้วนะคะ เป็นประตูปิดเปิดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราต้องออกมารดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับของรักจังเนาะ ก็ยังไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ ไว้คอยติดตามชมนะคะว่าสวนของรักจังนะคะ สวนแปลงผักกับสวนไม้ดอกไม้ประดับ จะสวยงามสมบูรณ์วันไหนเนาะ เอาวันไหนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ